พูนหนูเห็นแล้วบัดนี้ หนูไปเกิน หนูเห็นแล้วแล้ว อีพ่ออยู่นี่ อีพ่อกรรชัยกับพี่โอ เพิ่นเลยว่า มึงนี่มาเต็มยามวันพระเนาะว่าซั่น เอาว่าซั่นล่ะ วันพระสี่เที่ยกัน มันอยู่สี่มื้อซั่นล่ะ แม่นบ่คะพี่น้องคะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจนะคะ
เบอร์สุดชีวิตครับพี่น้องมาโหลด แล้วยังบูอยู่ตรงมาไกลเลย
หนูมีเรื่องร้องเรียนอยู่สวัสดีค่ะหนูมีเรื่องร้องเรียนอยู่
ว่า
เป็นตาเอากล้ามาดำหน่อยได้มองกันนะ
ยังวะ คันเทะขลาดปูนไปวัดคือสิงามเนาะตามบ่
สุดยอดปีหน้านี่ละหนูว่า
อือหื อสุดๆเลย
สุดๆเลย ไอหันไปทางพู้นนะ
หันไปเราบ่เห็น
เอาบ่
นี่หันไปเราไม่เห็นเลยเพราะเขาอยู่ด้านหลังนะ
สัมภาษณ์อัน อีพ่อกัน อีพ่อสวัสดีค่ะ
มันแม่นน้ำยาเปลี่ยนสาย
สวัสดีคุณแม่นะคะ
เลมอนออยล์เนี่ยน่าจะเป็นเกลือบฟิล์มกันบอดกับเกลือบสายเลยคือเปล่า
พ่อคือไม่ได้เศร้าแท้
ไว้ให้ป๋อมแป๋มฟังในไง
มาแต่
ไว้จักเรียงเอาเรียง
จักเสียวนี่เลี้ยงไหนล่ะว่าท่านคิดพ่ออยู่ คือยังคนนอนตื่นไหมล่ะอยู่นี่ว่าท่านได้คิดพ่อนิท่านอยู่
เช้าที่สดใสที่เรายังไม่สดชื่นใช่ไหม
แต่เรายังไม่ตัวชื่นคือวันนี้มันวันมามาก
มัน บ่แม่นหยังได้พ่อ
ไม่เหมือนวันมาน้อย
มื้อนี้วันพระซะดอก
แม่นโอ้ยวันพระบ่ได้พ่อย่านตัวใด ย่านยังว่าที่เขาวัดบ่หลุม เลยอันบ่ท่านให้เขาวัดเขาว่า มันบ่จักวันพระวันหยังน้ำเพิ่นเรียกว่าไปหยังบ่ที มาเล่นดนตรีบ่จักหาวันเสาร์วันอาทิตย์จักวันหยังเป็นวันหยังบ่ได้เบิ่งฮอดปฏิทินบ่ได้เบิ่งฮอดโทรศัพท์บ่ได้เบิ่งฮอดวันที่มันอยู่ข้างมัน มื้อจะนึงไกลมาเขาเจ้าปิดร้านโอ้ยบ้านมื้อนี้คือมันปิดร้านแต่เว้นแต่เฒ่าว่ามื้อนี้เจ้าว่าจักวันหยังที่วันอาทิตย์ติบ่ได้มาทำงานในบ้านที่วันอาทิตย์ติโอ้คันวันอาทิตย์นี่เขาเจ้า บ่อยากอันได้เงินวันอาทิตย์แม่นบ่เขาเจ้าปิดร้านนอนติเลยว่าจังซี่ไกลมาเมี่ยงกุสุม สมัยตะกี้วันอาทิตย์ก็ขายดิ สมัยวาง20 ปีขึ้นหลัง
แม่นบ่พ่อ
แมนตลาดโกสุมสารคามนี่ขายของตามสร้างอูบางน้อยอย่างเนาะ ขายแต่ยุค
อีพ่อสวัสดีค่ะ
ปัจจุบันนี่วันอาทิตย์ปิดร้านนอนคนคือเป็นจังซั่นเฮ็ดมันเฮ็ดแบบคนสมัยใหม่ติหึ
เอาเขาก็ต้องมีมือพักผ่อนตัวพ่อ
โอ้บอย
ซักผ้าขี้ตีผ้าเหี่ยวไปสิแม่
จักแล้วบอยซักมื้อใดก็ได้ยามมื้อแลงก็ได้ดอกห่างเที่ยพวกเขาเจ้าข้าราชการอยากมาใช้บริการยามวันเสาร์วันอาทิตย์เฮ็ดจังไดมา
ข้าราชการเขาก็หยุดอยู่ดอกพ่อเอ้ย
หยุดเขาก็มาแบบหยุดมาซื้อของนั่นน่ะร้านค้าจังซี่แหม
เอาจังสี่ไป เขาหยุดเล่นดนตรีวันอาทิตย์เขาไปเปิดร้านขายของมือเดียวนี่พ่อ
หยุดวันอาทิตย์เนาะ
แม่หยุดเล่นดนตรี ลางานลาพ่อโจได้วันอาทิตย์
บอกว่าได้ว่าวันอาทิตย์หยุด
หยุด
ห้ามรับงานมา ก็เลยว่าเอาเข้าเจ้าหยุดวันอาทิตย์เลยว่าบัตรตะกี้บ่หยุดเด้ อยู่เมี่ยงสารคามคือกันเมี่ยงอย่างนี้กันตามที่มาบัตรทุกมือเลยว่าโอ้เขาเจ้าถือประเภทนี้เฮ็ดเป็นคือยังมาจากเมี่ยงกรุงเทพนี่เมี่ยงประเทศนอกบ่ว่า
เอาโรงงานคือกันเดะพ่อ โรงงานคันเสาร์อาทิตย์สองแลงพู้นเดะ
แต่กี้บ่หยุดเพราะไปซื้อของนี่เขาไปซื้อวันหยังหยังก็ได้ซุมือหยังซุมือเนี่ยคันที่ไปซื้อวันเบิ่งวันจะเกินมือเนี่ยเขาเปิดบ่ร้านผ่านวันอาทิตย์เจ้าอย่าไป
อันนั้นมันรุ่นแรก
เนาะ
รุ่นแรกบ่ปิดวันอาทิตย์
แม่ได้จ้ะตะกี้
วันนี้รุ่นสองนี่ปิดวันอาทิตย์ต่อไปรุ่นหลานนี่
เปิด
ปิดเบิด
ตะวันจันทร์
แม่น
เปิดตะวันจันทร์
ประมาณเล่นในโทรศัพท์กัน
เลยเจ้าครับ
แม่น
บ่เปิดขายแม่นบ่จ้ะแม่นที่แม่นควบคุมอาจารย์ว่าอยู่
บ่เปิดขาย เอออีหลีแต่เบิ่งรถ
ยับไป ยับไป
แต่เบิ่ง
บัดตะกี้
รุ่นที่สามรถ
แม่นจะบ่เนี่ยมันสิอยู่กับรุ่น3มาล่ะ อยู่แต่เบิ่งให้กัน หันใจไปยังเงาซะกันอยู่แต่เบิ่งรุ่น
คันแม่นเขาบ่เปิดเราสิขาย เราสิขายอิหยังเอาพ่อ
ห่วยคันมันขายเฮาก็ ขายสินค้าคือเพิ่นแหละเฮาสิเปิดขายแต่วันอาทิตย์เพราะว่าเขาเจ้าปิดวันอาทิตย์เขามีร้านค้าเขาบ่ได้ขายทุกอย่างมาสั่นอาหารการกินยันสากกระเบียยันเรือรบโยนนี่ขายหมดทุกอย่างเพราะว่า คนต้องมาซื้อร้านเฮาเพราะว่าร้านอื่นเขาเจ้าปิด
อืม
ร้านนี้ เปิดแต่วันอาทิตย์มาสั่น เขาจะวางสั่นตัวเนาะเพราะว่าหมู่เขาเจ้าปิดร้านวันอาทิตย์เขาจะปิดเขาจะเปิดร้านวันอาทิตย์แต่ว่าวันธรรมดาเขามาทำงาน
เรียน
วันอาทิตย์เขาไปขายของ
วันอาทิตย์เราลา
แล้วเขาพอละเขาไปขายของ ดีเด้เนาะควบคิดจังซี่ก็ดีอยู่เขาทาง
เป็นความคิดที่ดี อีกจักหน่อยเราก็ได้ขายตั้งแต่จันทร์ฮอดอาทิตย์พู้นล่ะ เพราะว่าเลาไล่ออก <laughs>
<laughs> เขาก็ซื้อหยังไปเลยแต่ขายทุกคนแล้วเป็นอาหารการอยู่การกินขายหมดทุกอย่างทุกอย่างหรอเพราะว่าร้านอื่นเขาจะปิดวันอาทิตย์ไหม เลยว่าเขาเจ้าพ่อเงินหรอบ่เขาเจ้าบ่อยากได้เงินวันอาทิตย์ คืออันเขาเจ้าขายปลาตองโกอยู่หน้าเซเว่นนี่
หารถตัด
อืม
หน้ารถตัดนี่
น่ะโลตัส <chuckles>
อยู่บ้านที่กัน บัดตะกี้ย้ายนั่นสิขายเฉพาะย่ำมือแรง เขาเจ้าคือบ่ขายย่ำมือเช้าเนาะ แสดงว่าเขาเจ้าพ่อเงินถือขันขายทั้งสองแรงย่ำเช้ามือแรงมันเจียวเงินใส่กระสอบบ่ไหวบ่ว่าเลยว่าสิบ่คิดเบิ่งได้คือเขาเจ้าบ่อยากมีเงินคือแบบ
อ่า เดี๋ยวคืออยากเลี้ยงเนี่ยเนาะ
แม่ขึ้นอยากแรงอยากเช้ามันแต่ต้องกินย่ำมื้อแรงกับย่ำมื้อเช้าเนี่ยหันเทียมาขายแต่ย่ำมื้อแรงแม่มากับแม่ยายดูกเนาะไก่มาเท่า แม่ซื้อกันปลาตะกูเนี่ยเขาเจ้าขายแต่ย่ำมื้อแรงเอา
โอ้ห้าเดือนเลย
ย่ำมื้อเช้าเขาเจ้าบ่ขายติบ่เขาเจ้าขายแต่ย่ำมื้อแรงแต่บ่เอาบ้านเช้าย่ำมื้อเช้าเขาเจ้าจะไปใส่เขาเจ้าบ่อยากได้เงินย่ำมื้อเช้าติจังได๋
โอ้ เขาเจ้าก็นอนตั่วเนาะพ่อ
โอ้ยพี่นอนตื่นสวยไปเลยคนเขาก็ต้องมาหาขายย่ำมื้อเช้าย่ำเว้นก็นอนสายย่ำมื้อแรงก็จะมาขายอีกนะ
อ
เขาเรียกืว่ากษัตริย์เฮาอย่างซี่จะบอกก็มีดูกษัตริย์ว่าย่ำมื้อเช้าเฮามาขายปลาบ้านตะโกบ่ย่ำมื้อแรงให้เพิ่นขาย
ม พ่อเราสิลงทุนหน่อย
เรียกว่า
ยามมื้อแลงเราไปหาซื้อของเหลือเลาน่ะ มาไว้ยามมื้อเช้าเรามาอุ่นขาย
โอ้ยคนที่เก็บตอบคนที่ปล่อยเราแหละ คนจะกินมาเศร้าได้ยังไม่กินปลาตะโกบูดพยาบังด้วยนะเจ็บท้องเขาจะโรงพยาบาลบ้านมือมันขึ้น
มันนี่คือกินเจเอียงก่อน มันนี่คือกินชิ้นหมูมันนั่นเด้
โอ้ ยเขาจะจมเขาจะปล่อยแทนที่สีเงินเขานี่แต่เขาดีปล่อยเขาดีได้แล้ว
พ่อเอา
เอาแต่ของเน่าของบูดมาขายเขาอยู่ว่า
พ่อหลาฮู้แล้วเจ้าคือไผเจ้าคือพญาหนิงหน่อง
ฮะ คนมีแต่ว่าพอวางสั่นล่ะแต่มันคือกันกับเล่ามองในจะนี่พอมา
แสดงไว้ล่ะ คิดเองคิดเองเรียนมา
แม่น
อันนี้เพิ่นบอกว่าโดนแล้ว
อะบ่
เพิ่นบอกมาตาโดนแล้วพอที่บอกฟังสมัยตะกี้
แม่
เฮ็ดของอัดเล่นเฮ็ดดนตรียงอัดอะไรเฮ็ดมันจะมีห้องบันทึกเสียงพร้อมเนาะอยู่หั่นมันจะมีสถานีวิทยุพร้อม ขันย่ามบ้างจากห้องอัดมันติดกันกับห้องสถานีวิทยุพอสิไปนั่งอยู่ในสถานีวิทยุไปเว้า ข้าเจ้าจะเห็นข้าเจ้าว่าเสียงคือบ่ใหญ่นิ่งหน่องแต่มันเสียงคือหม่องไหนวะท่านน้อง
คือ
คนขี่รถมาเบิ่งไปฮอดพุ่นจัดตูพุ่นมาเบิ่งเสียงตะกี้สถานีวิทยุมันฮอดจัดตูเนาะ ฮอดจัดตูฮอดมาเบิ่งเขาเจ้าโอ้ยเจ้าคือได้พนาเสียงเมาใช่ไหมตะกี้พญายนิ่งหน่องเราก็ยังพันได้ตายเนาะเรามีชีวิตอยู่เจ้าคือข่อยว่าเป็นพญายนิ่งหน่องมาสถานีวิทยุพนะเขาเจ้ามาฟังมาเบิ่งตะกี้ คนตะกี้มันมีได้สถานีวิทยุได้ข้างไข่นี่มันบ่มียูทูบ
โทรหา
มันบ่มีโทรศัพท์มีรูปจังซี่เด้ มีแต่
มาหยังนี่
มีตั้งแต่โทรศัพท์แบบชนิดเก่าเมนูภาษาอังกฤษคุยกันเว้าแต่เสียงซื่อๆรูปภาพบ่เห็น
ป้า
คนก็จากเบิ่งได้ตะกี้แฟนคลับได้ยินเสียงแต่เสียงเนาะพอเห็นเสียงได้ยินเสียงเล่าซุมื้อของเราประมาณบ่าย 4 โมง เขาเจ้าเหมารถพากันมาซื้อปิ้งไก่ตับกงมาให้อยู่ห้องอัดคนนี้ มาเบิ่งเสียงอีหลีจานตะกี้
ตอนนั้นดีกว่า
สุดยอด
แม่น
คืออีหลีเนาะ
<coughs> เขาเจ้ามาฟังเขาเจ้าว่าพ่อใหญ่นิ่งหน่องมาบ่ว่าซั่นบ่แม่นเขาเจ้ามาเบิ่งแล้ว อันตะกี้หนุ่มสวนจิกจัดรายการพวกอันบ้าวสวนจิกพวกลูกทุ่งบ้าวข้าวเหนียวนี่แหละเขาเจ้ามาเขาเจ้ามาเบิ่งบัดนี้เขาเจ้าเลยก็เลยไปนั่งแกมน้ำเขาเจ้าเบิ่งมื้อนี้มีอาจารย์ แม่นสมหวังโกสัมพีเนาะซื้อ
อืมเป็นตะกี้เป็นดีเจตัวนี้
ได้ปกเทปบ่
ดีว่าเป็นดีเจ
อันเป็นนักดนตรีเขาเจ้าที่ตั้งฉายาให้ที่อาจารย์สยามพ้นเราตั้งชื่อให้อาจารย์
ครับ พยายามคนรับที่กัน
สมหวังโกสัมพี เพราะว่า คือเป็นมือกีตาร์มือเล่นตั้งแต่เขาเจ้าใส่ มาเขาเจ้าก็มาพากันมาอย่ามาเบิ่งเล่าพอดีเรามีโอกาสมานั่งคุยน้ำพี่น้องมาจากผู้ใดอยากเบิ่งเสียงผู้นึงก็ว่ากั แม่นเสียงฮัลโหลแซ่นเบ้ากันเข้าทางวิทยุทางอันเพิ่นว่ารับเพลงเพิ่นนะ ว่าแม่นพ่อใหญ่นิ่งหน่องว่าซั่นเล่าสิกลับบ้านง่ายว่าเดี๋ยวจังน้อยสิไปฮอดเด้อว่าซั่นเขาก็จะไปกันโดนเตอเขาเจ้าก็มาอีหลี
อืม
มาเขาเจ้าก็ซื้อหยังกินหยังฝากมาตอนโอ้เรามาเฮ็ดงานนี่ดีเลยได้ยินแต่เสียงแล้วทุกมื้อห้างเที่ยได้ยินเสียงแต่ว่ามื้อนึงว่างนะไปนั่งเล่นเพราะว่าอยู่หั่นเขาเจ้ามีสถานีวิทยุ อยู่หม้องเฮ็ดงานอยู่หม้องห้องอัดนั่น
คืออีหลีพ่อคือฮอดท่าทาง
โอ้ย
คือฮอดคือฮอดสมอง ไหวพริบหลาย
โอ้ยไหวพริบหลายจังได๋พ่อเป็นคนเว้าหลายเว้าบ่เป็นคันจับไมค์ขนาดจักสิว่าจังได๋เว้าบ่เป็น บ่จักเงิน
กินก็คือ
เออ ไม่กินความคืนได้จักสิว่าจังได๋ยืนโซโล่เลย
ไม่กินความคืน
ได้คำใดเนาะจักสิเว้า
เป็นเลย
แม่น
จับไมค์ขึ้นปุ๊บ
จับไมค์แม่นจักสิเว้าจังได๋เด้ แต่ว่าสมัยตะกี้ก็เล่นดนตรีก็เคยร้องเพลงอยู่ดอก ร้องละก็ซ้ำนี่ละมันก็บ่ม่วนบ่หยังคือเพิ่นดอกก็พอได้อันพอได้ตัวไปแต่ละหม่องละแจละ บ่ให้เบื่อเด้ จานบ่ติดไม้หิมุกเด้ เฮ้ย ติดบ่ได้เด้ ติดบ่ได้ คันร้องเพลงไหลปาน้ำ เงียบๆๆๆ เด้อได้ยิน
ลากะไหลคือกัน
บัดตะกี้สมัยอันเล่นดนตรีอยู่นำร้านอาหารอยู่นำผับนี่ ตะกี้กะสมัยเป็นหนุ่มก็ร้องอยู่ เล่นอยู่
เป็นแต่ผู้สาวต่อยดีเนาะ เป็นแต่
บ่แม่นผู้สาวต่อย มีแต่ต่อยเขา เขาเจ้าบ่ได้ต่อยดอก ต่อยเอา เออ มาสมัยตะกี้พ่อฟังพ่อเป็นคนขี้ดื้อยังไง มันสิมีหมอลำ มันสิเป็นภาษาคันไปนำวงดนตรีหมอลำเนี่ย คันบ่แม่นอยู่ผับอยู่บาร์ คันอยู่ผับนี่พ่อสิไปมักเล่นดนตรีอยู่หม่องมืดๆ
ดี
คันหมอลำพ่อสิไปยืนอยู่รอบปราสาท หม่องเขาสิเขา ดีดกีตาร์อยู่ยามหางเกียงสิเขา
เว้ย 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 เว้ย
ได้ส่ำนี้ก็เอา เออ ต่อยหน้าต่อยหลัง บายได้เลยนิดหน่อย เจ้าท่านเนี่ย พวกหางเกียงเขาเจ้าเต้น เต้นเข้าไปเขาเจ้า เฮ้ย ผู้ใดแล้วนั่น เฮ้ย ไอ้นี่แหม เดี๋ยวนี้
เออ
หากินส่ำนี้ละ มือรุดก็ยับอีก แท้ ยับส่ำนี้ก็พอ บ่ได้ยับหลาย แม่น เอามือเล็กๆน้อยๆ
กำไรชีวิต
เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาบอกเองเดี๋ยว แสดงว่าไอ้นี่มีหยังเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาเจ้ามาเองดอก
มีใจแล้วเนาะ
เดี๋ยวเขาเจ้ามาเอง
คือพี่เกมเว้ย ลักษณะท่าทาง
คือบ่
คือกันเลย
บ่ใช่เกม
เล็กๆน้อยๆ
เออ ฮัด
พอล่ะ เราเอาเล่นได้แต่ว่าแกมอีหลี
เออ คันมันเว้าภาษาโบราณก็ว่ามันหมาหยอกไก่เนาะ หยอกไก่น้อย ก๊บ เอาขา เอาขาต่อยปั๊บ ได้ไก่น้อย ยับไป ต่อยปั๊บ คันมึงพาเพิ่มเลย กูขาพ่อจี้ก่อนเลย
เออ สุดยอด
ดี ตัวนี้เลย เออ ขาพ่อจิ๊บเลย จี้ก่อนเด้ กินรวด เออ มาแต่มึงอย่าเผลอ ตะกี้ไปเล่น คันเล่นอยู่นำผับสิ มองได้ไฟสลัวอยู่ฝั่งประตู มองเข้าผับ มองเข้าร้านเนาะ ที่เล่นอยู่หั่นล่ะ พวกนักร้องมา เขาเจ้าสิมายืนรอ รอตัวร้องร้องเพลงเท่ากัน
เออ
เออ
สมัยตะกี้มา ช่วงอายุ 20 กว่า
ตอนนี้หลายปานใดแล้วพ่อปานนี้
56 57 แล้วเด้
โอ้ อ้ายจะบ่ทันเกิดดอก หลาบ่ทันเกิดกัน
โดนปานนั้นเนาะ พ่อเกมเกิดไป เกิดแล้ว
โอ้ย ว่าหลานแล้วสิ 60 แล้วตอนนี้
เป็นบ่าวแดง
เออเล่นพ่อเข็ม
หมู่เจ้าก็เป็นบ่าวแว้งอยู่นี่ก็ได้
ครับผม
ถูกไปเอา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีพ่อค่ะ ได้แล้วล่ะ ไปลงแข่งกัน เขาบ่ได้สิลงไว้ก่อน
ลงแข่งบ่ได้เด้ โอ้ แน่ อย่ามาหยอดแสงนะ โอ้ย
โอ้ย
เออ เปลี่ยนกันนะ เออ เอ้ย หน้าแหล่เลยบัดนี้
โอ้ย เอา แล้วอาจจะคือผู้ดีแท้ เปลี่ยนกันดู
โอ้ย สิไปถ่ายถึงเวทีเพิ่น
มันบ่เห็นดอก มันเห็นข้างๆ ซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ครับ พี่ฮอดดีแล้วบ่ได้รอปานนั้นที่หนูสิมาถ่ายแล้ว
ครับผม ตอนนี้สิไปต่อทางไหนบัดนี้
นำก้นอ้ายนี่แหล้ว
เอานำก้นจะได้ พูดแล้ว พอการใช้แล้วยังเลาะอีกฝั่งครับผม
ไปหานำก้นแล้วกัน พี่น้องคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียงใส่เสียง